ของเรานี่มัน เขมรมันบุกเรา ไอ้ที่ว่ามันอ้างแผนที่1:200,000เราอ้างแผนที่1:50,000โอ้โหก็มึงคุยกับกูมาปักปันเขตแดนกันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้ว มึงก็ยังล้ำมาอีกตั้ง 4-5 กิโล แล้วใครจะไปคุยกับมันรู้เรื่องหรอ นะครับ เดี๋ยวให้ทหารเขาสู้ไปก่อนนะครับให้ทหารเขาสู้ไป ไอ้ที่การเมืองเขาบอก ไอ้ตอนนี้ผมมองว่าเป็นการสงครามแต่เขาทำให้ซอฟต์ไงการเมืองเขาก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นการประกาศสงคราม เป็นการปะทะกันบริเวณแนวชายแดน เราปกป้องอธิปไตยของเราคือพูดเดี๋ยวมันต้อง เราชนะในสนามรบก็ จริงนะครับแต่มันต้องไปแก้ตัวในสหประชาชาตินะครับให้ต่างชาติเขาเห็นใจเรา นะครับให้เขาเห็นด้วยกับการกระทำของเรา นะครับตอนนี้เขมรมันหมาหัวเน่าแล้วนะครับ เพราะมันไปยิงโรงพยาบาลยิงบ้านเรือนประชาชนมีเด็ก ไอ้คลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเนี่ยชาวบ้านวิ่งหนีเด็กนักเรียนวิ่งหนีอันนี้เป็นพยานหลักฐานครับนะครับ ว่าเราเนี่ยไม่ได้บุกมัน ว่าเราไม่ได้บุกมันไม่ได้มีการสั่งบุกไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรเลยเขมรแม่นบุกยิงเราก่อน ถ้าเราเตรียมจะบุกเราต้องสั่งให้โรงเรียนหยุดแล้ว นะครับ นี่มึงชาวบ้านเราไม่ได้เตรียมอพยพแต่ของมันเนี่ยมันเตรียมอพยพมันวางกำลังตั้งแต่ตี 3 ตี 4แล้ว เช้ามืดมันก็มา บุกเลย นะครับ ดีครับ ไอ้ภาพพวกนี้ถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่กระทรวงการต่างประเทศจะต้องดำเนินการเอาไปชี้แจง ให้เขาเห็นนะครับ ให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายชอบธรรมนะฮะ โอ้ยยิงใส่โรงพยาบาลนี่ถือว่าเลวมากแล้วไม่มีประเทศไหนเขาทำกันนะฮะ ไม่ว่าสงครามอะไรก็จริง เขาไม่ทำกันครับโรงพยาบาลนะครับ ผมกล้าครับ คุณสำเนาผมกล้าครับเรื่องไปรบอย่างเงี้ยผมกล้าครับ นะครับ แต่ในสถานการณ์ชุลมุนนี่อย่าไปเกะกะเขา อย่าไปเกะกะทหารเขาเขามีแผนอยู่แล้ว ได้รับการฝึกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันเริ่มบุกเข้ามาในประเทศไทยเข้ามายึดครองหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้นะครับและกำลังทหารไม่พอเขาจะเรียกกำลังสำรอง นะครับ ท่านก็ลองดูวีรกรรมที่ผ่านๆมาของผมสิครับว่าผมเป็นคนกล้าหรือเป็นคนกลัวนะครับ ชอบอยู่แล้วไอ้อย่างนี้นะครับ ชอบอยู่แล้วนะครับ <laughs> ถ้าเป็นผมบัญชาการรบก็ ชิบหายไปแล้วนะครับผมบอมบ้านฮุนเซนทันทีเลยรู้ไอ้ฮุนเซนอยู่ตรงไหนผมบอมแม่นเลยครับ นะครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ แก้ตัวชี้แจงไปนะครับ และบริเวณแนวชายแดนจุดที่ตั้งทหารจุดที่ตั้งปืนใหญ่จุดที่ตั้งรถถังเนี่ยผมปูพรมหมด ผมปูพรมหมดครับ นะครับผมปูพรมหมดนะครับ มันต้อง เฉียบขาด นี่ไปปะทะตามขั้นตอน มันมาปืนเล็กแล้วก็ต่อสู้ด้วยปืนเล็กไอสัตว์มันใส่ RPG ตอนนี้มันเอาจรวด หลายลำกล้องมัน พุ่งเข้ามาเช่นเราอยู่ในบังเกอร์ในเบิร์มเราอย่างเงี้ยนะครับ RPG มาลูกนี่ก็กระเทือนแล้วครับแต่นี่แม่เอาจรวดหลายลำกล้องมาทิ้ง10 กว่าลูกใส่เข้าไปทหารเราก็เจ็บอีกอะ แล้วเราจะมีเครื่องบินไว้ทำไมวะเนี่ย นะครับเอาเครื่องบินไปกดหัวมันดิ นะครับ เอาเครื่องบินไปกดหัวมันนะครับแม่ทัพอากาศใจถึงอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่า มีใครไปเบรกหรือเปล่า นะ มีใครไปเบรกหรือเปล่า คนที่มีอำนาจมากกว่านั้นไปเบรกหรือเปล่าท่านบอกมาทีผมจะได้มาด่า นะครับผมจะได้ออกมาไล่ด่า ครับ ไม่ด่าก็ได้จะมาบอกว่าที่ทหารอากาศไม่กล้าเอาเครื่องบินออกไปอีกเนี่ยเพราะท่านนี้ห้าม เดี๋ยวทัวร์ก็ไปจอดเต็มบ้านครับ ผมไม่ยุ่งการเมืองอยู่แล้วนะครับแต่ใครเบรกเนี่ย ผมจะได้มาบอกชาวบ้านเขาว่าไอ้คนนี้มันเบรก มันรอให้ทหารเราโดนยิงตุยไปก่อนละมั้ง มันต้องไปจัดการไอ้ต้นเรื่องที่พ่นกระสุนรถถังมันปืนใหญ่มันเนี่ยนะ ครับ ผมเป็นกำลังใจให้ทหารน้องๆที่อยู่แนวชายแดนนะครับต้องไปเสี่ยงชีวิตกันนะครับ อยากให้กองทัพอากาศทำแบบเมื่อวานครับไปปูพรมหน่อยครับ นี่มันจะลามไปจันทบุรีตราดกองทัพเรือผู้บัญชาการทหารเรือก็เตรียมออกไปบัญชาการรบแล้วนะครับ มันตั้งท่าไม่ดีแล้วนะไปขุดตั้งปืนกลลังปืนกลแล้ว แย่จริงๆนะครับ มันวุ่นเพราะไอ้ฮุนเซนเนี่ยฮะ มา แล้วผมว่ามันบ้าไปแล้วนะมันเพี้ยนไปแล้วนะกลางคืนแม่งก็โพสต์นั่นโพสต์นี่ทั้งคืนไม่หลับไม่นอน นะครับ ผมไม่รู้จริงๆครับว่าใครสั่งเบรกหรือเปล่านะครับ มันเหมือนสมัยหนึ่งนะครับ ทหาร ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีขอเครื่องบินไปสนับสนุนให้บอมฐานที่มั่นฝ่ายตรงข้ามไอ้เหี้ยขอไป2 วันยังไม่มานะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นนานแล้วนะครับ จนกระทั่ง ทหารศูนย์สงครามพิเศษเขารบเก่งอะเขาก็ตียึดเนินนั้นได้ไอ้ที่ขอไปเสือกมาแล้วไปทิ้งบอมใส่พวกเดียวกันเอง กลายเป็นกองพันแม่ไม้ แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงฮะ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศเขาจับมือกันแน่นฮะ แต่มันจะมีใครสั่งห้ามหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ สงสัยว่าทำไมเครื่องบินไม่ออก นะครับ ใช่กองพันแม่ไม้ครับสามีไปเสียชีวิตหมดครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็นความผิดพลาดของผู้บัญชาการทหารบกเวลานั้นกับเป็นผู้บัญชาการทหารบกด้วยผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้วยนะครับ เขาก็เลยจำเป็นต้องให้เมียทหารเนี่ยยังอาศัยอยู่ในบ้านพักทหารนะครับ ผมสมัยอยู่ลพบุรีปีน่าจะปี 282930 นะครับเข้าไปเนี่ยเขาบอกกองพันแม่ไม้ผมก็คิดว่าเป็นทหาร ผู้หญิงที่เป็นม่ายไม่ใช่ครับสามีไปเสียชีวิตครับ